เอาสบายดีพี่น้อง มื้อนี้มีแนวสิมาเอาสู่ฟังพี่น้อง <coughs> แล้วก็สมมุติว่าพี่น้องผู้ใดฟังจบแล้วแล้วก็ขอความคิดความเห็นในเด้อว่า มันเหมาะสมแบบใดหั่นนะ ข้อยเองผู้มาเว้านี่ข้อยก็ยังตัดสินใจบ่ถูกคือกันเนาะ เรื่องราวมันเนาะ ก็มาเข้าเรื่องเลยพี่น้อง ก็ถือว่าสิมาเว้าเรื่อง มีคนลักรถเนาะ เรื่องมันเป็นแบบนี้พี่น้องข้อยสิเว้าสู่ฟังต้นปลายสาเหตุเนาะ ก็ มีมื้อหนึ่งเนาะข้อยอยู่นครหลวงพุ่น <coughs> มื้อนั้นข้อยไปนครหลวงเนาะและมีอ้ายผู้หนึ่งอยู่เมืองคงนี่ รถจักรเราเสียเนาะหรือว่ารถมอไซค์นี่แหละถ้าเกิดว่า เอฟ ซี ไทยฟังก็ มอไซค์เรียบร้อยนี่เนาะเสีย บอกง่ายว่าเขาลักนั่นแหละอืม แล้วบัดนี้เราก็มาหา อ้ายข่อยเนาะอยู่เฮือนว่า บ่พรไปใส่ขอความช่วยเหลือแหน่ว่าซั่นอยากให้ข่อย แซ่ลงเพจข่อยเพื่อตามหาคนที่ลักรถหั้นนะเนาะ เพราะว่าเราก็มีรูปและมีกล้องวงจรอิหยังต่างๆครบเบิดหั้นนะแล้วก็ได้โทรหาข่อย ข่อยก็เลยบอกว่าโอ้ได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 ้ส่งรูปมาแล้วก็ส่งวิดีโอมา แล้วข่อยสิลงให้เนาะ บาดนี้เราก็ได้เอาข่อยในนี้เราได้เอาข่อยว่า <coughs> ซอยแซ่ให้แน่ซอยอันลงให้แน่ถ้าเกิดว่าผู้ใดฮู้เบาะแส หรือว่า ฮู้โต้ผู้ลักนี่แม่นว่าสิมีรางวัลให้เป็นเงินจำนวนสามล้านกีบว่าซั่นเนาะสามล้านกีบประมาณ แปดเก้าพัน บาทเนาะเงินคู่มื้อนี่มันแพง แล้วบัดนี้ ข่อยก็แซ่ ข่อยก็ลงให้เนาะ ว่า ผู้ใดเห็นคนในรูปรูปนี้เนาะ ลักรถ ผู้ใดมีเบาะแสแล้วก็ให้ติดต่อมาทางเบอร์โทรนี้แล้วก็สิมีรางวัลให้เนาะตามที่อ้ายเราบอกว่าเป็นเงินสามล้านกีบว่าซั่น <coughs> ข่อยลงได้ ประมาณ สองมื้อสามมื้อเนาะ ก็มีหลายคนอยู่โทรมาหาแล้วบัดนี้มีผู้หนึ่งโทรมาบัดนี้ โทรมาหาข่อยในนี่เราโทรมาว่า ไอ้พร เจ้าได้ลงเจ้าเจ้าลงคลิปว่าคนลักรถแม่นบ่ว่าซั่น ข่อยสิเว้าตามความเป็นจริงข่อยสิเว้าตามที่ข่อยเว้ากับเราเลย ข่อยก็ว่าแม่นข่อยว่า บัดนี้น้องผู้นั้นเลยถามข่อยว่า เจ้าเบิ่งคักแล้วบ่คลิปไอ้พรเราเว้าข่อยนี่เลยว่าเจ้าเบิ่งคักแล้วบ่คลิป ข่อยก็ว่าเบิ่ง หากแต่ก็บ่คักปานใดแหล้วข่อยว่าพอช่วงนั้นข่อยก็อยู่นครหลวงข่อยก็ได้เบิ่งบ่คักนะข่อยก็ว่าเบิ่งเบิ่งบ่คัก เราว่าเจ้าเบิ่งคักๆเบิ่งน้องผู้นั้นบอกข่อยว่า ข่อยว่าเจ้าฮู้จักกับคนผู้ลักรถนี่เราเอาข่อยในนั้นเด้ ข่อยก็เอะใจข่อยก็ว่าข่อยเบิ่งคักเติบแล้วข่อยว่าบ่จักนะข่อยว่าข่อยเลยถามน้องเราว่าเจ้าซื้อจะได้เจ้าอยู่บ้านใดน้องผู้โทรมา เราบ่บอกเราว่าเจ้าบ่ต้องฮู้ข่อยก็ได้อ้ายแต่ว่าข่อยฮู้จักเจ้าดีพ่อ ข่อยฮู้จักเจ้า ดีแม่นพ่อนะเราว่าอืม เรามีแต่แนะนำข่อยว่าอยากให้เจ้าไปเบิ่งคลิปคืนเราว่า คนที่ลักรถฮู้จักกับเจ้าเราบอกคนนั้นนั่นว่าข่อยเลยว่าน้องคันน้องฮู้บ่แซคือนั่นนั่นแหละ น้องบอกบ่แซเลยก็ได้เพราะว่าเจ้าของรถเขามีรางวัลให้ได้สามล้านกีบข่อยว่าข่อยก็บอกกับน้องเรานั่นนะ น้องเราก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่า คนผู้นี้อยู่บ้านวังแขไอ้พร เราบอกคนนั้น และเราบ่ได้บอกอีกว่าซื้อจังได เราแค่เอ่ยว่า ผู้ลักรถนี่อยู่บ้านวังแขไอ้พรว่าซั่น ขอแต่เราเว้านั่นนั่นปึ๊บแหละเพราะว่าบ้านวังแขนี่มีผู้หนึ่งที่ข่อยฮู้ แม่นว่าสายตะพานแล้วนะสายนักเลงสายขี้ลักสายปล้นโลด บอกง่ายว่ากาเว้าคือกันว่าเคยถืออยู่ในนำกันเนาะเคยถือคุกนำกันเว้านั่นซะ ข่อยก็คิดจะผู้เดียวโลดข่อยเลยเอ่ยปากไว้ว่า บ่ว่าที่แม่นบักนี่ข่อยว่า ผู้นี้น้องผู้นั้นเลยก็เลยว่าว่า แม่นอ้าย แม่นหมอนั่นแหละ สมมุติว่าซื้อเนาะซื้อตะก้อ ที่จริงแล้วซื้อข่อยก็เว้าออกแล้วในเพจข่อยเคยไลฟ์สดไลฟ์หยังอยู่แต่ว่า มาเว้าใน YouTube นี่ข่อยสิบอกซื้อเนาะ ข่อยก็เลยใส่ใส่นามสมมุติเนาะข่อยก็เลยเว้าว่า พอเราเว้าว่า ผู้นี้บ้านน้องแขพรข่อยก็เอ่ยไปโหลดว่าบ่ว่าที่บักกอความหมายซื้อนามสมมุติว่าบักกอเนาะ แล้วก็เว้าว่าแม่นว่าซั่นบ้าก็ว่าข่อยก็เบิ่งอยู่นะคือบ่แม่นมันเขาว่าจะไปเบิ่งใหม่อ้ายมันว่า น้องผู้นั้นว่าข่อยว่าจะไปเบิ่งใหม่อ้ายว่าซั่นผู้นี้ข่อยก็เลยว่าโอ้โอเคโอเคแล้วบัดนี้ข่อยเลยบอกย้ำแล้วเติมอยู่ว่าถ้าเกิดว่ามีเบาะแสแม่นผู้นั้นแท้แม่นเขามีรางวัลให้เจ้าเด้อสามล้าน น้องก็เลยว่าเออโอเคโอเคว่าซั่นเราก็วางสายไป พอน้องผู้นั้นวางสายไปปึ๊บ ข่อยก็มาหยอดเบิ่งวิดีโอวิดีโอคืนอย่างเช่นอ่าวิดีโอ ในกล้องวงจรเนาะแล้วก็เป็นภาพนิ่งข่อยเบิ่ง ข่อยฟันธงได้เลย ล้านเปอร์เซ็นต์แม่นบักนันอีหลีบ้านวังแขคือเราบอกแม่นล้านเปอร์เซ็นต์ความหมายว่าที่แรกข่อยก็บ่ได้เอะใจแล้วเฮาก็บ่เห็นกันโดนแน่เนาะถือคุกนำกันข่อยถือปีสองพันสิบห้าเพิ่นถือปีสองพันสิบหกเพิ่นถือหลังข่อยข่อยออกก่อนเนาะ ในนามฮู้จักกันก็ฮู้จักกันในคุก ในนามนักโทษคือกันบ่ได้มีการสนิทกันอยู่นอกหรืออยู่หยังต่างๆก็เคยใช้ชีวิตร่วมกัน สมมุติว่าพอจื้อคือแนวนั้นน่ะบ่แม่นสิว่าจื้อแต่หน้า จื้อฮอดบุคลิกท่าทางการเว้าการย่างหรือว่าการเคลื่อนไหวในร่างกายก็แม่นล้านเปอร์เซ็นต์ข่อยก็กล้าฟันธงได้เลยจากข่อยว่า แม่นบ่นั่นล้านเปอร์เซ็นต์ พอแม่นคือแนวนั้นเนาะ <coughs> ข่อยก็โทรมาใส่อ้ายผู้เจ้าของรถฮะ ข่อยว่าอ้ายรถเจ้าเห็นแล้วบ่จับได้แล้วบ่ผู้ลัก เราว่ายังเราว่าคันยังคือแนวนั้นน่ะข่อยว่าข่อยฮู้บ่แสได้เด้อ ข่อยฮู้ ผู้ลักนี่ซื้อในใดและอยู่บ้านใดข่อยว่าข่อยสิบอกบ่แสให้เราก็ว่าโอโอเคโอเคเราก็เข้าไปหาเจ้าหน้าที่ เข้าไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจ พอเข้าไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็บอกตามความเป็นจริงเนาะว่าผู้นี้ซื้อแนวนี้อยู่บ้านนี้ และเราก็ว่า เจ้ามั่นใจบ่ว่าผู้นี้ข่อยว่ามั่นใจจากข่อย ก็ถือว่า บ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเออแต่ข่อยก็แนะนำแล้วว่าก็บ่ได้เสียหายหยังก็มีแต่ว่าเจ้าประสานทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ให้ไปถามสอบถามมึงในบ้านข่อยบอกว่า ให้เอารูปภาพรูปนี่แล้วก็วิดีโอนี่ไปให้คนบ้านอย่างเช่นบ้านน้องแขหันเบิ่งว่าแม่นบ่หมอนี่ซื้อในนี่ในนี่เนาะ แล้วก็เออไอ้สิลองไปเบิ่งเด้อ กาหลังจากหันแล้วปุ๊บเราก็ประสานงานกับเจ้าหน้าที่เนาะแล้วก็ไป ไปบ้านตัวข่อยเว้าหั่นแหละไปกับเจ้าหน้าที่ ไปทางนั้นก็ยืนยัน ว่าแม่นแท้ หมอนี่ซื้อในนี่บ้านวังแขแท้แต่เป็นคนเร่ร่อนเนาะ แต่ว่าเรื่องนั้นสิจับได้หรือบ่ได้ข่อยบ่ฮู้มันเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่เพิ่นข่อยมีแต่บอกเบาะแสได้ตามที่เราต้องการว่าอยากฮู้ว่า ผู้นี้ซื้อจะได้บ้านใดบ้านใดหั่นนะข่อยก็บอกตามรายละเอียดเบิดเนาะ <coughs> หลังจากนั้นแล้วข่อยก็บอก อ้ายเราก็ไปและหลังจากอ้ายเราไปแล้วเราก็ยืนยันมาหาข่อยเราก็โทรมาหาข่อยว่า พรผู้ที่เจ้ายืนยันว่าซื้อในนี่ว่าบ้านนี่หั่นแม่นแท้ว่าซั่นเอาหูไปให้เขาเบิ่งเขาก็ว่าแม่นแท้เนาะ แต่ว่า ผู้นั้นหั่นบ่ได้อยู่บ้านแล้วเดี๋ยวนี้นี่เบบเล่ร่อนยังไปเลยหั่นนะเออ พอเล่ร่อนไปเลยคือนั้นเนาะข่อยก็ว่าตัวนั้นบ่ใช่ปัญหาของข่อยแล้ว และบ่ใช่ปัญหาของผู้ที่ให้เบาะแสแล้วมันเป็นปัญหาทั้งเจ้าและก็เจ้าหน้าที่แล้วว่าสินำจับแบบใดแต่ว่าฮู้แล้วว่า ซื้อจะได้อยู่บ้านใดฮู้เบิดแล้วเนาะหลังจากไปคือนั้นเนาะบ้านนี้ <coughs> นี่แหละโตข่อยอยากให้พี่น้องคอมเมนต์ต่อไปนี้เนาะบ้านนี้ข่อยก็เข้าใจเบิดสองกลุ่มสองฝ่ายเนาะ น้องผู้ที่ให้เบาะแส เราก็อยากได้ รางวัลตอบแทนที่เจ้าของรถว่าสิให้ เนาะ เพราะว่าเราว่าข่อยบอกเบาะแสเราก็ข่อยก็ได้โทรลมกับเราเราก็ได้บอกเบาะแสไปแล้วว่าผู้นี้ซื้อในนี่อยู่บ้านนี้เนาะ แต่ว่าเรื่องที่จับได้หรือบ่ได้หั่นบ่แม่นเรื่องของเราแล้วว่าผู้ละโทรมาบอก ก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่แล้ว แล้วบัดนี้ข่อยก็ได้ได้โทรหาไอ้ผู้เจ้าของรถว่า จะได้ไอ้ เอ่อหมายถึงผู้เขาบอกเบาะแสนะ ตามที่อ้ายบอกไว้ว่าถ้าเกิดผู้ใดฮู้เบาะแส หรือว่านำจับได้หั่นเลยสิให้รางวัลเป็นเงินสามล้านกีบแม่นบ่ แต่ในเมื่ออ้ายนี่เราก็บอกว่าถ้าเกิดว่า ต้องให้จับตู้ผู้เกี่ยวได้ก่อน และได้รถคืนก่อนหรือยังต่างๆแล้วจังสิเอาเงินรางวัลให้เนาะ แล้วบัดนี้จังว่ามาเว้ากันพี่น้องข่อยก็ตัดสินใจบ่ได้ข่อยก็ ข่อยก็อยู่กลางว่าง่ายๆซะเงินที่ได้มาข่อยก็บ่สิเอาเองดอกข่อยก็สิไปให้ผู้ใดบ่แซ่เนี่ยเนาะบัดนี้มันก็ข่อยก็เห็นใจเบิดสองฝ่ายเนาะ <coughs> อย่างเช่นข่อยสิเว้าข่อยเห็นใจผู้ที่หนึ่งก่อนข่อยข่อยสิเว้าแล้วจังเม่นมาว่ามันถูกบ่หรือมันผิดข่อยสิเว้าเรื่องข่อยเห็นใจผู้ที่โทรมาแจ้งเบาะแสเนาะ เป้าหมายของเราก็คือเราโทรมาแจ้งเบาะแส ให้ฮู้ว่าผู้นี้มีตัวตนซื่อในนี่แนวนี้ แล้วก็คือสิได้รับ รางวัลจากผู้ที่ว่าสิให้รางวัลเนาะความหมาย และบาดนี้นี่เป้าหมายของเราก็คือว่าแล้วมันจบแล้วจับได้หรือบ่ได้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่แล้วเนาะถือว่าฮู้เบาะแสแล้วว่าแม่นตัวตนแท้เราก็อยากรับรางวัลความหมายหั่นนะ แล้วบาดนี้นี่คือว่าเห็นใจเราเบื้องของเราเนาะ แล้วบาดนี้มาเว้าเรื่องเบื้องของผู้ที่ว่า เจ้าของรถบาดนี้ ผู้ที่เบื้องเจ้าของรถนี่ความหมายว่าแม่นอยู่จะให้เบาะแสฮู้เบิดแล้ว แต่ก็ต้องอยากจับตัวได้ แล้วก็อยากได้รถคืนหรือว่าอยากจับตัวได้แล้วจังสิให้ความหมายนะ ข่อยก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นแบบไรจะว่าอยากให้พี่น้องคอมเมนต์มานี่เนาะแต่ถามว่าข่อยเห็นใจบ่เบื้องไอ้รถเสียนี่ข่อยเห็นใจไดสาเหตุที่ว่าข่อยสิเห็นใจนี่ตัวนี้ในความคิดของข่อยเองเนาะในความคิดของข่อยเอง <coughs> สิผิดหรือสิถูกในใดข่อยบ่ฮู้ในความคิดของข่อยเนาะผู้ที่บอกเบาะแสก็ต้องการว่าบอกข้อมูลไปแล้วต้องการจะได้เงินโอเคเข้าใจ และผู้ที่เจ้าของรถสิให้รางวัลตัวนี้ข่อยเข้าใจผู้เจ้าของรถว่า รถก็เสียไปแล้วเนาะก็ถือว่ามีการเสียหายในด้านทรัพย์สินแล้ว แต่รถก็ยังบ่ทันได้คืนและยังสิต้องมาเสียเงินให้ผู้ที่ว่าแจ้งเบาะแสอีกนะความหมายว่ามันน่าเห็นใจเราตัวนี้เนาะถ้าเกิดในกรณีว่าจับผู้เกี่ยวได้แล้วมาดำเนินคดีแล้วได้รถคืนหรือว่าบ่ได้หรือว่าใดมีการปรับใหม่ก็แล้วเลยจังเสียหายหั่นมันน่าจะถูกต้องตามความคิดของข่อยเนาะเพราะว่าคือข่อยว่าอ่อนแหละรถก็เสียไปแล้วแหละก็บ่ทันได้อีหยังก็โอเคขอขอบใจมองที่ว่าให้เบาะแสมาเนาะแต่ว่ามันสิเป็นการเสียซ้ำเสียซ้อนนะนะก็เห็นใจกันเนาะจุดๆนี้เนาะแต่ว่าข่อยก็ได้อธิบายสู่น้องผู้นั้นฟังคือกันเนาะว่ามันเป็นแบบนี้นะเรื่องอยากให้ได้ก็อยากให้แหละจนได้ว่าเฮาก็เว้าไปแล้วแล้วบ่เฮ็ดตามสัญญานะก็คือคือข่อยเว้าแหละเห็นใจบ่ซ้อมกรรมสองฝ่ายจะว่าพี่น้องคอมเมนต์มาบอกเนี่ยและก็ข่อยก็กล้าเว้าจากใจเลยว่า <coughs> ข่อยฮู้จักแท้กับหมอน่ะเคยใช้ชีวิตร่วมกันแท้แต่ข่อยเบิ่งวิดีโอแรกๆนี่ข่อยบ่จื้อเลยบ่จื้อจักดีเลยบ่จื้อจักดีสาบานให้เป็นหยังก็ได้เนาะข่อยมาจื้อก็ตอนที่เราโทรมาบอกข่อยนี่แหละว่าผู้นี้อยู่บ้านวังแขอ้ายซื่อเราบ่ทันบอกชื่อเราบอกว่าบ้านวังแขอย่างเดียวเพิ่นแม่นข่อยสงสัยแล้วเพราะว่ามีผู้เดียวแหละบ้านวังแขที่ถือกูกับข่อยข่อยก็ว่าบ่ว่าที่หมอนี่เพราะว่าข่อยฮู้อยู่แล้วหมอนี่สายลักสายปล้นอยู่แล้วเนาะข่อยก็เข้าไปเบิ่งก็ซึ่งแม่นอีหลีซึ่งข่อยจังมาจื้อได้นะแต่ว่าผลงานความดีตัวนี้ข่อยก็บ่ได้ยกให้ข่อยเองเนาะข่อยก็ถือว่ายกให้น้องผู้นั้นถ้าเกิดว่าอ้ายผู้นี้จับได้แล้วยังได้แล้วแล้วก็ถือว่ารางวัลนี่ข่อยขอมอบให้น้องผู้นั้นข่อยก็บ่เอาเองแต่ว่าคือข่อยเว้าหั่นแหละน้องผู้ให้เบาะแสก็ถือว่าให้อดใจรอจังหน่อยเด้อน้องก็ถือว่าเห็นใจเบิดให้อดใจรออีกว่าให้เราจับผู้ต้องหาได้ก่อนดำเนินคดีแล้วเลยจังเอาเนาะเอาจากสันซะเนาะเพอท่านนั้นก็เห็นใจคือข่อยเว้าแหละรถเสียไปแล้วก็ยังสิมาเสียรางวัลอีกบ่ทันไหนยังอะนะในความของข่อยเจ้าสิผิดหรือถูกพี่น้องคอมเมนต์มาเนาะพี่น้องเนาะก็จะว่ามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังใน YouTube ให้ออกความคิดความเห็นสู่กันเนาะที่ที่จริงแล้วข่อยก็ฮู้จักได้สนิทเลยกับผู้นั้นแต่ว่าฮู้จักกันในคุกนั่นแหละบ่ได้ฮู้จักแบบว่าอยู่นอกหรือว่าเคยใช้ชีวิตหยังกันบ่เนาะคันถามว่าข่อยเว้าแนวนี้ข่อยลงเพจข่อยออกสื่อเลยหมอนั่นน่ะหมอผู้ลักรถถามว่าย่านเครียดย่านแค้นบ่ตัวนี้จุดนี้ข่อยบ่ข่อยบ่สนใจอยู่แล้วข่อยบ่สนใจอยู่แล้วเนาะเพราะว่า บอกง่ายๆว่าคนเฮาถ้าเกิดข้อยสิคบกับเจ้าได้ต่อ ต่อเมื่อเจ้าเปลี่ยนแปลงตัวของเจ้า อย่างเช่นคือข่อยนี่แม่นอยู่ข่อยเคยเป็นคนบ่ดีมาก่อน แต่ในเมื่อข่อยเปลี่ยนแปลงแล้ว ในเมื่อเจ้าเฮ็ดบ่ถูกบ่ต้องมันก็ต้องรับกรรมไปตามกฎระเบียบบ้านเมืองเนาะข่อยก็กล้าเว้าคันสิเครียดสิซังหยังข่อยก็สุดแล้วแต่อันนั้นมันเป็นปัญหาของเจ้าบ่แม่นปัญหาของข่อยเนาะแต่ในเมื่อเจ้าเฮ็ดบ่ถูกเนาะคันเป็นไปได้ก็คือเว้าเนี่ยเปลี่ยนแปลงนั่นแหละดีข่อยก็สิว่าประมาณนั้น จุดที่ว่าเราสิเครียดสิซังข่อยก็บ่ใส่ใจดอกจุดนั้นเนาะก็สิประมาณนั้นข่อยก็บอกง่ายว่าต่อหน้ามันข่อยก็กล้าเว้านะเออบ่ว่าแต่สิเว้าในนี่ดอกต่อหน้ามันข่อยก็สิกล้าเว้าว่ามึงก็ถือคุกถือของมาแล้วก็ควรเปลี่ยนความหมายบ่ควรไปลักอีกคันมึงสิเครียดแค้นจุดที่ว่าอ้ายเอาไปลงโซเชียลแล้วไปประกาศหามึงตัวนั้นนั่นถือว่ามันเป็นปลายลมมันบ่แม่นต้นลมต้นลมมันอยู่ที่เจ้าเจ้าควรเลิกความหมายเนาะจนได้หมู่ว่าโอ้ยเจ้าขายเพื่อนนั่นนั่นนี่ซึ่งมันบ่อยู่ในประเด็นนะในความคิดของเนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะข้อยเว้าสู่ฟังเนาะก็ถือว่าคอมเมนต์มาบอกแน่ว่ามันเป็นอะไรเนาะสุดท้ายนี่ก็ขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่เข้ามารับฟังรับชมและที่คอมเมนต์มาเนาะว่ามันต้องแบบใดหั่นนะอิหยังประมาณนั้นเนาะที่จริงแล้วอะไรพี่น้องก็อยากให้เล่าเรื่องเราข้อยก็ยังพอมีอยู่เรื่องเราแต่ว่าบางเรื่องเล่าข้อยบ่อยากกล้าเล่าเพราะว่าเจ้าได้ เอฟ ซี สิว่าโอ้เจ้าก็เหี้ยได้ปานนี้เลยเนาะข้อยมีเรื่องหนึงข้อยยังอยากเล่าสู่ฟังข้อยเคยเว้าไว้คลิปเก่าๆด้นๆพู้นเรื่องที่ข้อยล้มสาวและข้อยจีบสาวหลังจากนั้นแล้วแล้วข้อยฝืนใจเราแต่ข้อยข้อยก็มักเราอีดีแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ข้อยก็อยากเล่าคือกัน เดี๋ยวคอมเมนต์มาด้วยว่าฟังว่าฮับได้ว่าสิให้คิดว่ามันเป็นกาลครั้งหนึ่งประสบการณ์แล้วข้อยสิมาเล่าเพื่อบ่ให้เอาเป็นแบบเป็นอย่างข้อยสิมาเล่าเพื่อเตือนสติบ่ให้เอาเป็นแบบแบบเป็นอย่างแบบข่อยข้อยนี่ถือว่าลงผิดไปแล้วเนาะก็สิประมาณนั้นบ่ให้ว่าโอ้เจ้าก็ซัวปานนี้นี่เนาะแล้วก็คิดว่ายังสิเป็นคือเก่าข้อยก็สิบ่กล้าเล่าความหมายคันว่าผู้ใดอยากพังให้เม่นมาว่าพังแล้วก็ฮับได้ว่ามันเป็นอดีตกาลครั้งหนึ่งข้อยสิเล่าสู่ฟังเม่นมาหลายๆพี่น้องคันฮอดร้อยเม่นว่าอยากพังนี่ข้อยสิเว้าสู่ฟังเลยเนาะแต่ว่าอย่าลืมคอมเมนต์มาเรื่องเรื่องรถหั่นว่าถึงสิจับบ่ได้ก็ควรให้ก่อนรางวัลหรือว่าจับได้แล้วจังให้เนาะประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะอ้าวสุดท้ายนี่ขอขอบใจสบายดีบ๊ายบาย.